สวัสดีค่ะ มาพบกับอ้อกกอกนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไรกันนะคะ วันนี้มาดูกัน เสียงที่บูมก็ร้องนะคะ มีถังไปด้วยนะคะ วันนี้เราจะไปทำอะไร ตามกันนะคะ ว่ามันผัดเดียวมันเหมือนเนี่ย บางต้น
อย่างเสียไป ต้นที่แล้วกันย้ายเพื่อน ครับก็
งามๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ น้ำ นี่ปลาอย่างนะปลาเข็งเหรอ บ่มีบัง ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะ อันนี้เย็บเองนะคะ อันนี้ ย่าเป็นคนเย็บนะคะ เอาใส่ตรงปากท่อนะคะ หน้าฝนก็จะแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ เวลาใส่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้เยอะได้มากนะคะ ได้น้อย ขู่จับเจือเด้อน้องมันตก เพราะหน้านี้นะคะ ข้าวก็เริ่มออกรวงนะคะ ปลาก็จะลงนานะคะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร ขอชิมก่อน นี่นะคะทุกคน ได้ปลาช่อนด้วย นี่ทุกคน โอ้ นี่ก็ นี่ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ นี่ได้ ครึ่งคู่ถัง ปลาช่อนด้วย นั่น นี่นะคะ อันนี้เราก็จะไปทำตากแห้งนะคะ นี่ ปลาซิว ใช่ไหม เขาเรียกปลาซิว ภาษากลางเขาเรียกอะไร ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่อีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่อ้วนมัน อ้วนมากเลยนะคะนี่ ไปย่างแล้วมันเป็นน้ำมันเลย ดู นี่นะคะ เราก็ได้ปลามาแล้วนะคะ แล้วก็จะทำเอาไปย่างนะคะ ทำเป็นปลาย่างนะคะ แบบนี้ ถ้าตัวเล็กๆเราก็จะทำปลาร้านะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเก็บไว้กินนานๆนะคะ นี่ แบบนี้เลย คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ได้มาครึ่งคู่ถังนะคะ นี่ ในคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาลงไป เอาลงไป ปรุงไว้นี่